ค่ะวันนี้เราก็จะมาตำส้มตำกันนะคะ เป็นจะถ้าจะบอกว่าเป็นการตำส้มตำครั้งแรกเลยนะที่แบบตำกินเองแบบเนี้ย อ่าก็อาจจะเอารสชาติตัวเองเนาะนี่เดี๋ยวเราสับมะละกอก่อน วันนี้ที่เราจะใส่ก็จะมี หอยแครงหอยเลือด เฮ้ยเอาภาษาลาวนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คัดเอาใหม่ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะเอ้ยภาษาไทยอีกแก เอาใหม่เอาใหม่
ไทยตกลาวไปเลย
มื้อนี้เฮากะสิมาตำส้มตำกันเด้อจ้ะกะมื้อนี้ หนูกะมีเครื่องเคียงเด้อกะจะมี อันนี้หอยเลือดหอยเลือด ปกติอันคนคนอันคนกลางเหรอคนภาคกลางเขาจะเอิ้นอันหอยแครงเออ หอยเลือดเด้อหอยเลือดแล้วก็จะมีอันหมูย่อแล้วก็จะมีไก่ย่างเนี่ยนะมีอยู่สามอย่างกะเดี๋ยวสิมาสับบักมะละกอกัน อันนี้เป็นการตำส้มตำกินเทื่อแรกของข่อยเด้อนี่ ของหนูของหนู เดี๋ยวเดี๋ยว สับมะสับมะละกอก่อน ปกตินี่คือเวลา อันกินอีหยังก็แล้วแต่ได้ไปกินจังซี่ก็คือมีแต่คนเฮ็ดให้กินเด้อข่อยบ่ค่อยเฮ็ดกินเอง อันนี้ก็มีทีมงานเพิ่นได้กินนำแซ่บบ่แซ่บก็ก็ก็กินเด้อ <laughs> อ่าสับมะละกอก่อน โอ้ขนาดสับมะละกอก็ยังบ่ค่อยเป็นตาปานใดเด้อ
Three hours later.
ภาษาอีสานเรียกมะละกอภาษาไทยเรียกบักหุ่ง
<laughs> อุ้ยเอาไหมเอาไหม อันนี้ก็ตำเทื่อแรกเด้อ ก็จะบ่ค่อยคล่องจังได๋ปานใดเท่าใดดอกก็สิดูเก่งๆกังๆแหน่เด้อ มันคือสินใหญ่แท้ยัน โอ้ย
มันจะเสร็จไหมล่ะจ๊ะ
เสร็จเสร็จมื้อนี้อ้ายมื้อนี้เสร็จแท้ โอ้ปวดแขนว่ะ
กูพามึงสับกูบอกแล้วว่าให้สับไว้
<laughs> เว้ย
โอ้
อันนี้อันนี้ยังไม่ซับ อืม <laughs> ทีหนึ่ง <laughs>
เอาแบบกอวิดีโอ
เอาเอาเศร้าๆไปจับกล่องซะก่อนไปให้มันสับบ่หูให้แล้ว
เออ
บ่ไหวแล้วล่ะ คือว่ากูต้องได้ไปสับให้มัน
อันสวัสดีคนดูอันแปดคนเด้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หนูแน่เด้อ มื้อนี้เฮากะสิมากินส้มตำกันเด้อมื้อนี้ข่อย ตำเอง เทื่อแรกนะเฮ็ดกับข้าวกินเอง เป็นตาแซ่บแท้ครับ อันเมื่อกี้ทีมงานซิมแล้วว่าบ่แซ่บว่าซั่น
ก็จะสุขายเจ้าของ
<laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮากะสิมากินส้มตำกันเด้อมื้อนี้อันน้องจ๋ากะพามาตำส้มตำกินกันนะคะตำเองตำเองมื้อนี้ตำเองก็จะมีอันหมูย่อหอยเลือดนะคะตำเทื่อแรกกะเทื่อแรกนะเทื่อแรกกะบ่ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บกะกะกะกิน <laughs> อ่ะขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เขามาและกะอันกดไลค์กดแชร์แน่เด้อทักทายกันได้ค่ะอย่าหาว่าไปเด้อแซ่บเยอะอาจจะแซ่บผู้เดียว <laughs>
แล้วในห้องกูมาก
ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันหลายๆในเด้อฝากติดตามในเด้อ
สบายตรงไหน
อันเพจกะจ๋าน้อยเต่าซิ่ง YouTube กะจ๋าน้อยเต่าซิ่งคือกัน มาเด้อพี่น้องเด้ออันส้มตำก้อยนี่บ่ได้บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อน้ำปลาร้านี่นี่ใส่น้ำปลาร้านัวช้อนเดียวกันนัวบ่ต้องใส่ผงชูรสเลยอืมห่อนมจีนจักหน่อยเนี่ย
ตักน้ำปลาร้าราด
ตรงนี้เขาก็จะไม่เฮ็ดคลิปกินกันบ่อยๆนะคะเพราะว่ากำลังที่เริ่มธุรกิจใหม่ว่าสิเฮ็ดน้ำปลาร้าเนี่ยขายไหนก็ฝากติดตามกันได้เด้อค่ะ
เก่งใครกินหมด
เอากินข้าวเหนียวแล้วมั้ง
อืมกินของตัวเองไม่ต้องไปสนใจคนอื่น
ก็จะมีเสียงรถเขาในเด้อนั่งกินอยู่หน้าบ้านอัดจากมุมหน้าบ้านนะคะ <laughs> เผ็ดอยู่เด้ ขออนุญาตกินน้ำด้วยค่ะเผ็ดก็คือมื้อนี้ที่มาตำส้มตำนี่ก็คือข่อยสิเปิดธุรกิจน้อยๆกะว่าสิเฮ็ดน้ำปลาร้าอ่ากะถ้าผู้ใดติดตามอยู่กะฝากติดตามในเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำปลาร้าแล้วตอนเนี้ยคือขอยอผ่านแล้วกำลังสิเฮ็ดฉลากแปะเนาะเดี๋ยวข่อยอันสิเฮ็ดลงใน TikTok เด้อแล้วก็ลงขายในหน้า Facebook นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพจนะคะอ่า Lady แดกเนาะทางในก็ฝากติดตามในเด้อค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะคะอืมน้ำปลาร้าเฮานี่แซ่บนัวอีหลีเด้อ บ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อเวลาตำส้มตำ ข่อยใส่มาเต็มขวดแล้ว <laughs> หยอกหยอก <laughs> ตำส้มตำแต่บ่ต้องใส่เด้อนะอันผงชูรสน่ะนัวใส่แค่น้ำปลาร้านี่นัว กับฝากไว้ในเด้อค่ะน้ำปลาร้านะคะเดี๋ยวจะเฮ็ดเพจกันมาเลดี้แดกนะคะทางใดก็ฝากติดตามนำเด้อ น้ำปลาร้าของข่อยนัวอีหลีตอนนี้ก็คือรอดติดฉลากอย.ผ่านแล้วเป็นธุรกิจหน่อยๆที่จ๋ากำลังสิเฮ็ดแดงใดก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันนำเด้อ เดี๋ยวกะมื้อหน้าเฮาสิมาเฮ็ดหยังกินเกี่ยวกับน้ำปลาร้าก็ฝากติดตามกันในเด้อค่ะ ทางใดมื้อนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้เนาะขอบคุณค่ะ